ฐานปั๊มน้ำจะไม่ล้มง่ายๆถ้ายึดแบบนี้ มาดูวิธีทำกันครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาวัดฐานนะครับ จะยึดฐานติดตรงนี้เลยครับ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ครับ เราจะยึดฐานตรงนี้เลยนะครับผม ยึดติดทั้งสี่มุมเลยครับ ขุดฝังดินนะครับผม ขุดฝังดินแต่ละเสาละเสาครับ เราจะไม่ใช้ล้อแล้วนะครับผม เราจะยึดฐานอยู่นี่เลยครับ ยึดติดกับนี่เลยครับ ไม่ต้อง ดูกลับไปนู่นไปนี่บ่อยครับ ใช้งานอยู่ที่นี่เลยครับผม วันนี้เรามาวัด ความกว้างกันนะครับผม ความกว้างของโซลาร์เซลล์2เมตร27.5นะครับผม แล้วความยาว2เมตร28เซนติเมตรครับผม นี่เราวัดคร่าวๆกันนะครับผม แล้วเราก็ต้องไปทำโครงที่ออฟฟิศอีกนะครับผม ขึ้นโครงแล้วก็มาใส่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวคอยติดตาม EP ต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ